ขายแบบชิวๆมากชีวิตจัดไป วันนี้มีโปรพิเศษนะซื้อ10แถม3จ้ะ อันนี้5แถม1อันนี้10แถม3จ้ะ อะไรกับอันใหญ่13ชิ้น50 6ชิ้น25 10ชิ้น เดี๋ยวให้10ชิ้นนะ เรียบร้อยแล้ว 60แถม1อันนี้60จ้ะ จ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน ทอดมันกุ้งนะครับ พิกัดตลาดกระต่ายมั่งคั่งนะครับ อยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์ท่าพระนะครับ
ดูได้จ้ะทุกอย่าง 5 บาทราคาเดียวได้จ้ะ
กำลังทอดเลยนะครับตอนนี้นะ
ซื้อทุกอย่างปลอดภัย 100%เลือกได้จ้ะแล้วจัดไป กล่องใหญ่13ชิ้น50ทุกอย่าง5 บาทเลือกได้จ้ะ ซื้อ100ก็แถมกล่องเล็กซื้อ5 แถม 1 เนี่ย5
ร้านนี้ก็จะมีน้ำจิ้มบวยนะครับน้ำจิ้มบวย
บาทหมดเลย เข้ามาดูได้จ้ะโอ้ยเข้ามาดูแล้วไม่ซื้อก็ไม่ว่าจะ
ขายได้เรื่อยครับตอนนี้
เข้ามาดูก่อน ที่เห็นตาสาวลูกค้าจะได้ยืนแล้วสบายไม่
อันนี้ชิ้นละ 10 บาทนะ
10 บาทค่ะ
ร้อน ยืนตากแดดมากๆไม่ดีร้อนมันแสบหลังเข้าใจ ทุกอย่าง5 บาทเลือกจ้ะซื้อ10แถม 3ซื้อ5แถม1เลือกได้จ้ะ
ปั่นไปขายไปนะครับร้านนะครับ
เลือกเลยเลือกเลย
ขาย วันไหนมาครับที่นี่
จันทร์
กล่องใหญ่13ชิ้น50ทุกอย่าง5 บาทเลือกได้จ้ะ
พฤหัสพุธแล้วก็พฤหัสแล้วก็เสาร์4 วัน
โอ้ 4 วันนะ
ขอบคุณค่ะ
แวะดูได้จ้ะซูชิชิ้นละ5 บาทจัดไป
ขาย
โปรพิเศษนะจ๊ะซื้อ5 แถม1ซื้อ10แถม3จ้ะ
กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ประมาณบ่าย 2
ทุกอย่างนะครับปลอดภัย 100%แซลมอนได้เบคอนได้จ้ะ
2 ทุ่มอะค่ะ
บ่าย 2เลยเหรอ
ดูได้จ้ะ
ก็จะมาตั้งร้านประมาณบ่าย
พี่ครับข้างในไม่ร้อนนะครับ
อ๋อ
2
ครับ
ข้างใน
นะก็
คน
ไม่ร้อนนะจ๊ะทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยจ้ะ
ส่วนมากก็จะเริ่มสตาร์ทขายก็ 3 โมง
3 โมง
ยืนดูได้จ้ะตั้งแต่ตรงนี้ยันสุดนู่นเลยคือ5 บาททุก
ครับ ถึงประมาณ 2 ทุ่ม
ถึงประมาณนั้น
อย่าง
ครับ
หมดไวก็ประมาณทุ่มกว่าแล้วแต่
วันนี้มีสอยแบบพิเศษเลยนะลูกค้ารอมา7 วันแล้วเมื่อไหร่จะวันพุธวะวันนี้วันพุธแล้วพี่
อืม ครับ มีขายที่อื่นอีกไหมฮะ
มาแล้ววันนี้วันพุธ
ที่อื่นเนาะก็
น้องมาครับมี2 เวอร์ชันอันนี้กินคนเดียว 5แถม1อันนี้กินคนเดียว 5 50แถม
มีขายอยู่บางลำพูตอนเช้าช่วงเช้า
ช่วงเช้านะ
3 แล้วถุงใหญ่
บางลำ
เช้าช่วงเช้า 6 โมง
ติดผมไม่ได้แกล้งนะตั้งแต่เนี่ยสุดนู่นเลย
อืม
ไปสอยมา13ชิ้น จัดให้พิเศษ กินแล้วอยู่ได้อีก7 วันรอทีพุธหน้า
6 โมงถึง9 โมง
จัดไป
ครับ เป็นตลาดเช้าเหรอครับที่
เลยซื้อ10แถม3ซื้อ5แถม1 ทุกอย่าง5 บาทจัดไป
เป็นตลาดเช้านะ ตลาดบางลำพูนะ
ค่ะ
กล่องใหญ่13ชิ้น50จัดไปซื้อ10แถม3ซื้อ5แถม1เลือกได้จ้ะ วันนี้จัดโปรพิเศษทุกอย่าง5บาทราคาเดียวเนี่ย5บาทหมดเลยนี่เลยนะ5บาทหมดเลยยกเว้นสุด่นู่นเลยนะ
อยู ร้านนี้มีขายแฟรนไชส์ไหม
ไปสุดนู่นกลับมาจ่ายตังค์ก่อนนะอย่าเพิ่งกลับบ้านนะ
มียังไม่ได้
แล้วขายดิบไหมฮะ
300โอ้ย
วัตถุดิบเหรอ
เป
เผื่อ
อะ
มีคนเข้ามาดูแล้วเขาอยากจะซื้อ
สวัสดีค่ะ
ก็เขาขายเป็นโลเงี้ย
มากับคุณแม่ใช่ไหมคะ
ขายเป็นโล
ทำของให้เป็นโล
เบอร์อะไรครับเบอร์ที่ร้านมีเบอร์ไหม
064
ไม่โกรธนะไม่โกรธนะโอ้
157
เอาจัดไปจัดไป
064 157
4702
13ชิ้นจ้ะ10 แถม3 จ้ะ
4702 ชื่อพี่อะไรนะ
จ่ายค่ะ
สายเลยพี่สายเลยยังสุดนู่นเลยค่ะ
พี่ต่าย ตามป้ายเลยนะครับ
ไปห้าสวัสดีจ้ะ พี่ครับ5 บาทหมดเลยโลกอะไรก็ตามตายของมันต้องมี จัดไปกล่องใหญ่13ชิ้น50ผมมาติดชิ้นเลยครับคุณครับสวัสดี เอาที่สบายใจเลย ใส่ได้ไหมล่ะปิดฝาได้ไหมล่ะ ไม่ปิดสวัสดีครับเอาสองไหมครับ5 บาท5 บาทหมดเลยราคาเดียว13ตั้งแต่นี้จะสุดนี่เลย ไม่ใช่ของเรานี่หว่า โทรศัพท์ใครร้องไม่ใช่ของเราเลย13นะคุณแม่ใส่ไปเยอะๆค่ะ ได้เขายังไปกันได้เลยตัวเองยังไม่ได้พริกกะปิเนื้อปลาเลยว่ะ พริกกะปิไม่เอา ต่อมาอันเดียวสวัสดีเจ้า 10ก็ใส่ช่องนี้13ตั้งแต่นี้สุดนู่นมันจะ5 โมงแล้วเดี๋ยวที่ต้องทำงานกัน 13นะคุณแม่เดี๋ยวไม่ได้นับนะ
ไอ้เกล็ด ขนมปังนะฮะ
พี่ครับโตไปแล้วนะครับนับกันเอาเองเลยนะครับถ้าเจอก็เงียบๆไว้แล้วกลับบ้านไปโอเคป่ะ
ขนมปัง นี่นะ
รออีกทีคลิปหน้าเลยนะ
ทอดร้อนๆใหม่ๆเลย
ผมจะขายอย่างเงี้ยพี่ ตังทอนให้มา101ทอน50 13ชิ้น50ไปไหน ได้1หรือ2ได้หมดแหละเอาอย่างละเอา2ชุดเนาะอันนี้2อันนี้2นะใส่ไป ใส่ไปเลยตังทอนค่ะ ทุกอย่าง5 บาทราคาเดียวซื้อ10แถม3ซื้อ5แถม1กันค่ะ เข้ามาเลยพี่ไม่ร้อนจ้าเข้ามาเลยค่ะพี่สวัสดีค่ะ นี่นะ5 บาทหมดเลยอันนี้5แถม1 10แถม3เอาไหน
อยู่นี่มาลงวันละกี่โลครับที่นี่
จัดไปซื้อ10แถม3ซื้อ5แถม1ทุกอย่าง5 บาท
35 โลเนาะอ๋อก็เยอะอยู่นะฮะ35 โล
ดึงแล้วพี่นะทิชชู่นี่นะทิชชู่ดึงเอาเลยไม่ต้องเกรงใจทิชชู่บ้านตัวเองอยากได้อะไรก็ดึงเอา
ถือว่าขายดีนะครับ ขายได้อยู่นะ
โอ้คิดว่าบ้านเราเอง
ขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
สวัสดีเจ้าเอาตรงไหนตรงไง
มาลงเท่าไหร่ 2 เดือนเองที่นี่เดือนกว่า 2 เดือน
ตรงไงวันนี้วันพุธพี่ครับรอว่ามันไปแล้วเมื่อไหร่จะมาวะเพราะวันพุธไง
2 เดือนเองเหรอครับ โอ้เพิ่งมาขายเนาะ เอาแล้วไปเอาสูตรมา
วันพุธ 13 จ้ะ
จากไหนนะฮะ
พิมพ์เอาเองนะจ๊ะโตแล้วนะจ๊ะนับกันเอาเองนะถ้าเจอก็เงียบๆไปแล้วกลับบ้านไปโอเค้ป่ะ
โอ ครับครับครับ
ผมจะขายอย่างนี้โอเคไม่สนุกเลย
เอาแสดงว่าก่อนหน้านี้ก็ต้องขายอย่างอื่นมาก่อนนะ
พี่พิมพ์สอนได้พี่พิมพ์โอ้โหเดี๋ยวนี้
ขายเสื้อผ้า
แต่ก่อนหน้านี้ขายเสื้อผ้ามาก่อนโอ้โห
จะขายยำโอเค โตแล้ว 13นับกันเอาเองถ้าเจอก็เงียบๆไว้กลับบ้านไป
พลิกเลยนะฮะจากเสื้อผ้ามาเป็นของกินนะครับ
ใช่อ่ะพอมันปิดอ่ะ
ใส่ไปเยอะๆอันนี้ปลาเค็มอันนี้
เสื้อผ้ามันปิดอ่ะ
ครับครับ
ปลาเค็มปลาเนื้อล้วนไม่มี
งานปิดหมดเลยก็
ครับ
ก้างไม่มีก้าง
เลยขาย
โอ
ก็เลย้แบบขายทอดมันปลาก่อน
มีให้ 1,000 บาทอยู่ช่องเดียวนะที่เป็นปลาแซลมอนเป็นปลาดิบที่ตัว
ครับครับ
ทำให้มันคล่องมาขยับ
เลยที่เหลือที่ใส่หมดเลย ที่
อ
มา
นะ
ืม
ขอแดดค่ะขอได้ปลาดิบ
โอ้ จากขายเสื้อผ้ามาขายทอดมันกุ้งได้นะ
เขาจะมีใช้ลูกเราหนึ่งช้อนไหมคะขอนะคะ ไปจ้ำแล้วก็หวานมากครับกันค่ะกล่องเล็กซื้อ5แถม1ค่ะ
<laughs>
กล่องใหญ่ซื้อ10แถม3ทุกอย่าง5 บาทราคาเดียวเลือกได้ กล่องใหญ่13ชิ้น50ทุกอย่าง5 บาทราคาเดียวเลือกเลย จัดไปจัดไป พิเศษพิเศษ ซื้อ10แถม3
สองกระทะยังทอดไม่ทันนะครับตอนเนี้ย
แถม 1 เลยนะเลือกเลย ทุกอย่าง5 บาทราคาเดียวเลือกเลยกินค่ะพี่เลย13เลยนะ สั่งกี่ชิ้นแล้วครับเหลือ7ครับ7 6 2 5
หน้ากระจกกรรไกรเข็ม 2บาทอยู่ในชุดเดียวกันเราก็ขายเพียง
1 2 3 4 5 6 7 8 8 ชิ้นนะ
บาท
โอเค
10 บาทครับชุดกางเกงเข็มกัดสายยางรัดผม
35 บาทค่ะแถมอีกชิ้นหนึ่งเหลือ7 ชิ้นค่ะ แถมอีกชิ้นหนึ่ง
พวงกุญแจกรอบรูปเทปใสเทปพันสายไฟกาวฉลองหน้ากาวตราช้าง
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ทำ 5บาทนะโอเคค่ะ
น้ำยาทาเล็บน้ำยาล้างเล็บน้ำมันมะกอก
จัดไป ซื้อ5แถม 1ซื้อ10 แถม3 เลือกจ้ะ
ครีมหนวดใบมีดโกนกรรไกรตัดเล็บระบายสีเล็บและครีมกันแดดถอนขนครีมมันครีมแต้มสิวคัตเตอร์บัต
ทุกอย่าง 5บาทราคาเดียวเลือกได้กล่องเล็กซื้อ5 แถม 1 กล่องใหญ่ซื้อ 10 แถม 3ทุกอย่าง 5บาทราคาเดียวเลือกได้
แบบกระปุกแบบห่อมี 4 ห่อ 10 บาทนะครับก็ มีแต่ของดีๆที่นำมาขายให้คุณเงินทองเราก็มีครับน้ำมันจักร
กล่องใหญ่13 ชิ้น 50 ทุกอย่าง5 บาทราคาเดียวเลือกได้จ้ะ
เจอร์ตัวรีดใส่โทรศัพท์ปลอกแขนแว่นขยายถ่านใส่รีโมทถ่านใส่นาฬิกาชุดกางเกงยางหัวผ้าขอผ้าที่เลาะได้กรรไกรตัดเหล็กได้
เลือกเลยเลือกเลยทุกอย่าง5 บาทราคาเดียวจัดไป แวะดูได้นะจ๊ะซูชิจัดโปรพิเศษเลยจ้าวันนี้วันอาทิตย์นะจัดโปรพิเศษลูกค้ารอมา 7วันแล้วเมื่อไหร่มันจะมาวันนี้มาแล้วโอเคจ้ะจัดไป
เข็มขัดมีดหั่นศพที่ขัดรองเท้าถุงมือถุงเท้าของเด็กหญิง
ซื้อ 5แถม1ซื้อ10แถม3 จัดไปทุกอย่าง5บาทราคาเดียว
ขายกันเพียงคู่ละ 10 บาทเท่านั้น
กล่องใหญ่ 13ชิ้น 50 กล่องเล็กซื้อ5 แถม1 25จ้ะ
นะครับเพราะฉะนั้นชอบสวย มาดูกันได้นะครับต้องกราบขออภัยสำหรับกระแสเสียงที่ไปรบกวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ
จัดเลยพี่ ซื้อ 10 แถม3 ซื้อ5แถม 1จ้ะ
ผู้อุปถัมภ์นะครับท่านได้ยินเสียงแล้วนะครับมาดูสินค้าดีๆที่เราขายกันในราคาเดียว
เอาพูดจริงจ้ะพี่จัดจริงจ้ะ ไม่พูดเล่นจ้ะจัดจริงๆเลยจ้ะ วันนี้จัดให้ค่ะ
บาท 10 บาทนะครับนี่ท่านที่มีหม้อมีถังกะละมังที่รั่วนะครับต้องการที่จะปะ
จัดไปเลยซื้อ 10แถม 3 ซื้อ5 แถม 1 ทุกอย่าง 5บาทราคาเดียวเลือกได้
เรามีที่ปะหม้อปะกะละมังปะสังกะสีเป็นของใช้ของสร้างในชีวิตประจำวันของพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับวันนี้จับลูกดูลูกชมกันก่อนทุกอย่าง 10 บาท
กล่องใหญ่ 13 ชิ้น 50เลือกได้จ้ะ เลือกได้เลือกได้
10 บาท
ทุกอย่าง5บาทราคาเดียวเลือกได้นะจ๊ะกล่องเล็กซื้อ 5 แถม 1 กล่องใหญ่ซื้อ 10แถม 3 ทุกอย่าง 5บาทเลือกได้จ้ะ
รีบซื้อกันหน่อยครับมาก่อนได้ก่อนเพราะกำลังจำหน่ายของเรามีไม่มากนะครับอยากให้พ่อแม่พี่น้องมาดูสินค้าดีๆกันก่อนนะครับถูกใจก็ซื้อกันไป
กล่องใหญ่ 13ชิ้น 50 ทุกอย่าง5 บาทเลือกได้จ้ะ
ไม่ถูกใจไม่ว่ากันนะครับเชิญด้านนี้เลยนะครับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องๆอยู่ทางด้านนู้นนะครับ
เลือกเลยเลือกเลย แวะดูได้นะจ๊ะซูชิชิ้นละ5 บาทจัดไป
สินค้าดีๆราคาถูกๆขายกันเพียง10 บาท
ซื้อ 5แถม1 ซื้อ10 แถม3เลือกได้จ้ะ
ด้านนี้ครับทุกอย่างที่วางอยู่บนแผงยาวเหยียดเราขายเพียง10 บาท 10 บาทเท่านั้นนะ
โอเค
จับที่ไหนก็10 บาท10 จับเลือกกันได้ครับทำดูสังแกครับดูสังข้าว
จัดเลย รีบจัดเลย ดูได้จ้ะทุกอย่าง5 บาทราคาเดียวเลือกได้นะจ๊ะ
ก็มี ข้าวต้มกาแฟช้อนสแตนเลสครึ่งโหล 10บาท
เลือกเลยเลือกเลย
ที่ช้อนส้อมทอง 10 บาท
กล่องเล็กซื้อ 5แถม1 กล่องใหญ่ซื้อ 10แถม 3เลือกได้จ้ะ
กระบวยเมลามีน อุปกรณ์ลวกเนื้อแครอทด้วยเหนียวเหนียวตัวใหญ่ขายราคาเดียว10 บาท 10 บาทเท่านั้นนะครับหัวกระต่ายก็มี10 บาทนะครับมีดรองกะทิที่ขูดมะพร้าวขูดมะละกอนะครับเป็นมีดปอกมีดปลายแหลมมีดแสนเลสอย่างดีนี่เราก็ขายเพียง10 บาทครับพี่น้องอยู่ด้านหน้านี้ถึงแล้วตามกระแสเสียงมาเลยนะครับของใช้ราคาถูกอยู่ทางด้านนู้นของดีมีคุณภาพเราขายกันในราคา10 บาทครับ10 บาทเท่านั้นเชิญแวะมาดูมาชมกันก่อนนะครับไม่มาดูก็ไม่รู้จะว่ายังไงของถูกแบบนี้มีให้คุณเลือกกันมากมายนะครับถูกดีมีคุณภาพอย่างน้ำยาล้างจานขวดใหญ่
ดูได้จ้ะทุกอย่าง5 บาทราคาเดียวเลือกได้จ้ะ
500ซีซีนี่ก็10 บาทนะครับไม่ใช่ของปลอมนะครับมีอย.
ลูกค้าซื้อ5แถม 1ซื้อ10 แถม3เลือกได้จ้ะ
มาตรฐานอุตสาหกรรมทุกขวดชุดล้างจานช้อยผัดหม้อ
เลือกเลยเลือกเลยทุกอย่าง5 บาทราคาเดียวอันเล็ก 5 แถม1
กระทะเหล็กนึ่งเหล็กย่างนะครับ 10 บาท 10 บาทครับ
10 แถม 3จ้ะเลือกได้จ้ะ
แปรงซักผ้าถูผ้าแถมปรับผ้านุ่มแปรงขัดห้องน้ำแปรงล้างขวดไม้สีฟัน
อันนี้ค่ะพี่ ขอชิ้นนี้นะคะมันชีส ถ้าหมดตรงนี้นะคะหมดตรงทุ่งเลยค่ะ
นี่ก็ขายกัน10 บาทครับแปรงสีฟัน 3 ด้าน10
จัดไปทุกอย่าง5บาทราคาเดียว
บาทลูกนมสาย AC หูฟังซาเบ้าหูช้างสายยางรัดผมไม้ตะเกียบ
เลือกได้จ้ะกล่องเล็กซื้อ5แถม 1กล่องใหญ่ซื้อ10 แถม3 เลือกได้จ้ะ กล่องใหญ่13 ชิ้น 50ทุกอย่าง 5บาทราคาเดียวเลือกได้จ้า
ไม้ถูผ้า ด้วย เตกียบมัดละ 10 บาท 5
เลือกเลยเลือกเลย ทุกอย่าง5 บาทราคาเดียว
ท่านครับว่า
พี่ครับอันนี้5แถม1อันนี้10แถม3จ้ะ
อ้าง นะครับลองเลือกดูกันได้
ตั้งแต่นี่นะคะลองได้เลยค่ะลองซื้อก็มีปลา
บาทต้องแต่ที่ที่
พี่จ้าแล้วอะไรดีจ้าอันนี้5แถม1อันนี้10แถม3
ไป
เอา10แถม3ตั้งแต่นี่นะจะติดให้เลยนะจะสอยมา
แดง บาทนะครับตามกระแสเสียงมากันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง
13ชิ้น ตอนนี้แล้วเพื่อจะเลิกมาแล้วเพราะว่าไปติดพอดี
นะครับ ทอดมันกุ้งใช่ไหมด้านหน้า
ติดดีนะเรียนจัดไป
5 ชิ้น
จัดให้เลยซื้อ5แถม1 10แถม 3ทุกอย่าง5
ชิ้นเท่าไหร่นะ
บาทราคาเดียว
5 ชิ้น คุณภาพขายกัน
กล่องใหญ่ 13 ชิ้น 50 เนี่ย 5 บาทหมดเลย
บาทนะครับพ่อแม่พี่น้อง ได้แล้ว
เพื่อจะวันนี้นะพี่
ไขควงสลับหัว
จัดเลยครับพี่เรียบร้อยนะ
ข้างในนี่ มีกุ้งแล้วมีอะไรครับข้างในผสม
เรียบเลยนะเดี๋ยวจัดให้พิเศษเลยครับ
กุ้งกับหมู
เจอกันนะครับที่บางพุธนะครับจัดให้นะครับพิเศษเลยครับซื้อ10แถม2ซื้อ5แถม1
กุ้งกับหมูนะครับ
ขายกันเพียงชิ้นละ10
จ้ะ
บาทนะครับถ้านับพลาสติกอย่างดี
จัดไปกล่องใหญ่13 ชิ้น 50 มาเลย 2 4 6ชิ้น 50ไม่ได้ 25 พอ
นะครับใส่ของและเครื่องเสียงมากมายนะครับ หาตัวอย่างไม่หมดแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าท่านมาเลือกชมเลือกดูกันก่อนนะครับทุกอย่าง10 บาท10 บาท
สักครู่
10 บาทอุปกรณ์ของใช้ภายในบ้านภายในห้องน้ำห้องนอนอุปกรณ์เครื่องเสียง
ขอพิเศษ
ขอบคุณค่ะ
ของเล่น
คุณแม่เอา 15 บาทจ้ะ
หลากหลายหลากสีหลากแบบมีมากมายให้เลือกดูเลือกชมเลือกซื้อกันในราคาเพียง
สวัสดีครับ ทุกอย่าง 5 บาทเลือกได้จ้ะแล้วซื้อ 5แถม1 ซื้อ10แถม3เลือกได้จ้ะ
10 บาทเท่านั้นนะครับ เราต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
น้ำมันกุ้งร้อนๆเลยค่ะ
จัดไปกล่องใหญ่13ชิ้น50ทุกอย่าง5 บาทเลือกได้จ้า
โอกาสหน้าทางทีมงานของเราก็จะนำสินค้าดีราคาถูกมาบริการ
จัดไปจัดไป ซื้อ10 แถม3ซื้อ5แถม
ขออภัยครับสำหรับที่ไปรบกวนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบ้าน
1 ทุกอย่าง 5 บาทเลือกจ้ะ
สำหรับวันนี้ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบ้านก็ดีอยู่ด้านหน้าด้านในก็ดีนะครับมีโอกาสลองมาเลือกดูกันได้ก่อนสินค้า
5 บาททุกอย่างราคาเดียว เลือกเลยเลือกเลย 5บาทหมดเลยนะจ๊ะพี่จัดโปรพิเศษมาแล้วจ้า
ราคาถูกๆราคา
ทอดมันกุ้งร้อนๆเลยจ้า
ทุกอย่าง5 บาทราคาเดียวเลือกได้จ้ะกล่องเล็กซื้อ5 แถม1 กล่องใหญ่ซื้อ10แถม3จ้า
คุณภาพว่าราคา ราคา10 บาทเท่านั้นนะครับมาเลือกดู
ดูจ้ะ พิเศษให้อันนี้ซื้อ5แถม1อันนี้ซื้อ4 แถม3มาดิ
ราคา ครับทุกอย่าง ขายกัน10 บาทเท่านั้นครับได้ยินเสียงแล้วตามกระแสเสียงมาเลยครับรีบเลยจากจำนวนของมีการจำหน่ายสินค้าคือที่นำสินค้าที่มีราคาถูกๆมาจำหน่ายขายกับพ่อแม่พี่น้อง
ได้ยินให้เลยจ้ะจัดพิเศษให้เลย ทุกอย่าง 5 บาทเลือกได้จ้ะเอากล่องไหมคะ อันนี้ 5แถม 1อันนี้10แถม 3ชิ้นใหญ่ไหมคะ ตั้งแต่ชั้นในนะ
ในราคา
ถ้าตัดแบบนี้ประโยชน์เปิดด้วยอันนี้กล่องนะ
ทุกอย่าง 10 บาท10 บาทราคาเดียว
2 4 10เหรอ 10 ชิ้น30 โอเคแถมไปแล้วชิ้นหนึ่ง
ไม่มีราคาอื่น ไม่ได้โกหกนะครับ ของทุกอย่างภายในร้านเราขาย 10บาททุกอย่าง
เอากล่องไหมคะ
เครื่องชั่งคอเราขายเพียง10 บาท
เอากล่อง ได้ครับแป๊บเดียวนะ10 วินะ
10 บาทเท่านั้น
เรียบร้อยค่ะ
จึงเลือกดูเลือกชมจับดูกันได้สัมผัสกันได้เลยนะครับ
60 ครับพี่ 60ค่ะ
ของใช้ภายในบ้านภายในครัวเรือนอุปกรณ์เครื่องเขียนเครื่องมือช่างของเด็กๆชอบเก๋ๆน่ารักอีกมากมาย
2 3 4 นับให้ 4แล้วนะครับพี่สวัสดีค่ะ
จึงเลือกดูเลือกชมกันตามสบายเลยนะครับถูกใจสินค้าซื้อกันไปไม่ถูกใจไม่ว่ากันนะครับคุณพ่อคุณแม่
ไอ้น้อง 13 5 10 อันนี้ 2 13ไป
น้องต้องการของใช้ในราคาถูกได้เลยครับ
13ชิ้น 50 กล่องใหญ่ 13 ชิ้น50 บาทจัดไป
ถูกแบบประหยัดถูกแบบมีคุณภาพสินค้าเรามีมากมาย
5 บาทหมดเลยนะ
ไม่ต้องสับสนกับราคาสินค้าเพราะว่าเราขายราคาเดียว
เพราะว่ากล่องใหญ่จะเป็นโปรซื้อ10แถม 3จัดไป เรียบร้อยค่ะ
ราคาเดียว10 บาท
ทุกอย่าง 5 บาทราคาเดียวเลือกได้สักครู่ค่ะ
10 บาทเท่านั้นครับ ของเด็กเล่นเราก็มีรถเครื่องบินตุ๊กตาเครื่องใช้ติดผนังกายางกาตราช้างกาลเสกจิ๊กซอว์ตัวต่อปอกคอหมาโซ่จูงหมาหรือจะเป็นปากกาดินสอสมุดหัดเขียนหัดเรียนกอไก่สำหรับคุณหนูคุณน้องสมุดวาดภาพระบายสี
ครับเดี๋ยว แป๊บนึงนะพี่นะ
A B C D นับ 1 2 3ลิเกีย
ไม่หนูมาเดินเล่นหนูได้ทั้ง
ไม้บรรทัดยางลบ
ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปเราจบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สีไม้สีเกียสี และยังมีอีกมากมายขายกันเพียง10 บาท10 บาทเท่านั้นครับมีโอกาสแล้วก็
เงียบเลยเดี๋ยวไป